มาช่วยงานพี
แต่เหมือนมาเป็นภาระ
อาร์นะคะ
อุ้ย
ภาระจริงด้วยภาระจริงด้วย โหหล่อมาก อันนี้เหมือนมาช่วยมาช่วยไหม
ครับ
มาช่วยหรือว่า
มาเป็นกำลังใจให้แฟนๆนะครับอ้าวมาเป็นกำลังใจให้นักแสดงช่องเจ็ดครับผม ตอนนี้ก็เป็นแชปบลากรครับผมกำลัง เต้นอยู่ ครับหลายกล้องเลยนะฮะเป็นกำลังใจครับผม จากยูโรยศวรรษและเข้มหัสวีร์
เพื่อนเขาบอกว่าเข้าเฟรม มึงเคยถ่ายรายการเข้มยูโรโคเทสที่เนี่ย
หล่อจังเลยอุ้ยดูดีมาก ส่งรักให้หน่อยสิส่งรักให้ทุกกล้องเลย เร
เข้มไม่ได้เจอเข้มนานมาก
็วๆน่ารักจังเลย
อ่าเดี๋ยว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 
ทำไมอ่ะ อุ้ย
อืม
โอ๊ย
เข้มนี้เข้มกินข้าวยัง
อุ้ยเฮ้ยอย่าแกล้งเข้มดิ อย่าแกล้งเข้มดิ น่ารักจังเลย
ครับเขามีคนถามว่าพี่บิวไม่มาเหรอ เราก็เลยบอกว่าอ๋อพี่บิว
พี่บิวได้จากเราไปแล้ว
จากเราไปแล้วครับ คือตอนนี้ก็อาศัยบ้านค้างบ้านอีกแล้วครับ
โอ้ โอ้แต่เช้าแต่เช้าอ๋อ แม่ปวดตดพอดีแม่ปวดตดแม่ปวดตดพอดี
โอ้ยโทรศัพท์ใหม่ละครับผมแม่ว่องไวจริงๆ